ฮัลโหล ฮัลโหล ดูอะไรกัน ฮะ ดูอะไรกัน พวกมึงอะ พวกมึงที่ดูช่องกูอยู่เนี่ยดูอะไรกัน ฮัลโหล ดูอยู่ไหมเนี่ย อ้าวถ้าดูอยู่จะได้พาดูรถแหม รถเยอะ จอดก็ไม่พอ นี่สาขาหนึ่งนี่ไปจอดด้านนอกไว้อีกอยู่ด้านหลังอีกประมาณสัก50 คัน อยู่ข้างหน้าก็ประมาณ60 คัน เจ้ารุ่นอะไร Z800 Z900 ทรง cruiser ก็มี Ducati ก็มี GX ก็มีโอ้ Ducati ก็เยอะค่ายแดงเนี่ยกี่คันเนี่ย Hypermotard 3 คัน821 M 1200 796 797 S 1000 R CB 1000 R นี่ศูนย์บิ๊กวิงยังอายอ่ะ เชื่อป่ะ นะ CBR ล้วนๆแถวนี้ นะนู่นกับ CB ล้วนเลยบิ๊กวิงอาย ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะถ้าโทรมานะมีส่วนลดให้ทันทีเลย 10,000 บาททุกคัน ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาเหอะ ชอบอยากเจอ นะ ตัวใหญ่ก็มี โอเคนะ ดูอยู่เปล่า ดูอยู่ไหม ไม่มีใครดูแล้วไปแล้วนะสวัสดีครับ